สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแกงเขียวหวานกิน แต่จะใช้เป็น น้ำแกงเนี่ยเพื่อนฝรั่งเขาซื้อมาฝากดูสิเพื่อนๆ เราเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเสียนะ เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะ เขาเป็นน้ำพริกแกงสำเร็จ เขาซื้อมาฝากก็เลยจะลองแกงดูพอดีได้ มะเขือมามะเขือก็ไม่ได้ซื้อหรอกพี่แกให้มาเยอะมากเลย ก็ให้แบ่งมาก็เอามาเนี่ย เดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องแกงกัน แกงแค่ถ้วยเดียวแหละพี่เพื่อนมันมันเป็นพริกแกงสำเร็จเหรอเนาะ พี่แกให้ผักมาเยอะแยะเลยแกไม่รู้ แกให้ขนมาขนก็ไม่หมดหรอกเอามาก็พอกิน แล้วแกซื้อทำไมเยอะแยะ <laughs> ถามพระหั่นมะเขือ มันก็แก่แล้วด้วยนะเนี่ยมะเขือเนี่ย เม็ดมันดำมันไม่แก่เม็ดมันดำ มะเขือลูกมันยาวสาวแพ้ก็จะหั่น ตามภาษาสาวแพ้เราเพื่อน แกงถ้วยเดียวเพราะว่า น้ำแกงเขามันมาอย่างนั้นสำเร็จนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวสามแพ้จะแกะให้ดูเพื่อนๆ ตะไคร้ตัดตะไคร้ตัดจ้ะ โอ้ยยากเหมือนกันไหม เยอะเหลือเกิน อ๋อเนี่ยซองหนึ่ง ซองหนึ่งเข้ามาอย่างนี้นะสำเร็จ เดี๋ยวเราจะแกงเราค่อยดูกันนะเพื่อนๆ พี่มีดไม่คม ใช้มีดเล็กหั่นสบายใจ มีดเล็กหั่นสบายใจเพื่อนๆ อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้ว สามีไม่อยู่อีกแล้ว นี่แหละเพื่อนๆสามแพ้ก็หั่นรวมๆไปในมะเขือ ก็สามแพ้แกงถ้วยเดียวน้ำน้ำแค่นี้ ไม่ต้องใส่เยอะฮะ ไก่สามแพ้ก็ใช้เป็นปีกไก่แล้วสับใส่ติดกระดูกนิดนึง ไปดูกันใกล้ๆค่ะเพื่อน เขามีผักมาแล้วเหรอ โอ้ข้างในเขามีผักมาแล้วนี่เออเราก็ไม่อยากก็รู้ โอ้อันนี้มันกินได้เลยโถโถเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไปหั่นเนื้อเพิ่มเขาเออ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  เพื่อนฝรั่งเขาซื้อมาเขาก็ให้มาเขาก็ไม่ได้บอกเออเนี่ยมะเขือ เขาใส่ผักมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆที่เมืองไทยเขามีเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาทันสมัยขนาดนี้นะ อืม เพื่อนฝรั่งซื้อมาเขาก็มาฝาก แล้วถ้าสาวแพ้วเคี่ยวไปอีกมันก็เละหมดแล้วสิเนี่ย เปิดเตาก่อน อันนี้สำหรับฝรั่งกินละดีเนี่ยอุ่นได้เลยกินได้เลยเนี่ยสามแพ้วตักมะเขือออกก่อน มะเขือเปราะเขามีมาสองสามชิ้น อืม เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขายุคนี้ยุคสมัยใหม่เนาะ สามแพ้วตักเอามะเขือออกนี่มันเปื่อยมาแล้วด้วย มันเข้มข้นมาแล้วแล้วเราไปอืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมไก่เติมมะเขือเพิ่มเพื่อน รสชาติแบบให้ฝรั่งกิน เพื่อนฝรั่งนะเป็นคนซื้อมาให้สาวแพ้วเนี่ย แล้วแกก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีเนื้อมีอะไรข้างในแล้วมีเนื้อไหมสาวแพ้วก็ยังไม่เห็นเลยไก่เพื่อนๆ เห็นแต่ผักอ่ะ เห็นแต่ผัก ไก่ไม่มีเนื้อไม่มีมีไหมเธอ ช่างเหอะมีไม่มีเรามาปรุงเอานะเพื่อนๆนะเดี๋ยวกันนะ ถามแพ้วใส่ไก่เพื่อนๆ เขามีมะเขือพวงกับมะเขือเปราะ เขาไม่มีเนื้อเลย แล้วทำไมไม่มีเนื้อ ขายยังไงไม่มีเนื้อ แล้วใส่ไก่เพื่อนๆแล้วเราก็เติมผักของเราเพิ่มเขามีมะเขือพวง โอ้เครื่องเข้ามาหมดแล้วแต่ไม่มีเนื้อเลย เขาให้มาใส่เนื้อเอาเองเลย <laughs> ก็แปลกๆดี น้ำแกงเขาเข้มข้นมากเลยกะทิเข้มข้นเข้มข้น แต่เราต้องปรุงเพิ่มนะเพื่อนๆเขาจะออกหวาน สไตล์ฝรั่งกิน สามแถวเติมน้ำตาน้ำปลาเพิ่ม เขาออกสไตล์ฝรั่งรสชาติอร่อยเลยแหละเพื่อนๆฝรั่งอย่างเงี้ยกินได้เลย แค่มาเติมหมูเติมเนื้อตามชอบ แต่สาวเลยเอาไก่ใส่ กินของในตู้แข็งก่อนนะ มันข้นมันเดือดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลยอะ ไปชมกันค่ะเพื่อนๆ ไปชมกันไปชมกัน น้ำแกงเขาเข้มข้นมาก ในนี้เขามีใบมะกรูด มีใบหัวระพาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ เขาเขียนว่าเขาใส่ใบยี่หร่าด้วยอะไรด้วยในข้างซองนะเพื่อนๆ ถามแล้วใส่มะเขือจ้ะ ครั้งแรกนะคะเนี่ย พริกแกงเขียวหวานสำเร็จเนี่ย ที่แบบว่าเขามีผักอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าถ้าในในห้างฝรั่งที่นี่เขาก็มีแต่น้ำแกงใช่ไหมเขามีแต่น้ำแกงเขาไม่ได้มีผัก อันนี้เขาใส่ปรุงมาเรียบร้อยหมดเลยเพื่อนๆข้างซองเขาบอกมีใบยี่หร่ามีเม็ดผักชีอะไรแต่อะไรไม่รู้ อันนี้สามแพ้วก็ ไม่ได้ดูหรอก เอาไก่ออกมาแล้วนะ เอาไก่ที่เป็นกระดูกปีกอะถามแพ้วก็ว่าเออมีอะไรก็แกงอย่างนั้นเนาะไม่ต้องไปต้องซื้อ ก็เราก็มาเพิ่มเนื้อเพิ่มอะไร เออ น่ากินค่ะเพื่อนๆ แล้วรสชาตินะ เราก็เติมน้ำปลาเพิ่มนะ อืม ถามแล้วเติมแต่น้ำปลาเพิ่มแล้วใครเติมชูรสก็ตามใจนะ อร่อยค่ะ การันตีว่าอร่อยแต่ว่าถามไปก็ครั้งแรกแล้วฝรั่งซื้อมาฝากเพื่อนฝรั่ง อืมก็แกจะรู้ไหมว่ามันมันแค่เอามาเติมเนื้อแกคงไม่รู้หรอก แกก็ยังไม่เคยทำกินแกก็ซื้อมาไว้ในบ้าน นะคะเดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยเดือดใหญ่แล้วเพื่อนๆเดือดใหญ่เลย เดือดใหญ่เลย น่ากินอยู่นะเพื่อนๆเรามาเติมเนื้อเติมอะไรผัก รสชาติโอเคอ่ะถามแค่เติมแต่น้ำปลาเพิ่มเพราะเขาปรุงมาหวานแล้วแกงเขียวหวานมันต้องรสนี้ อืม ไม่เผ็ดเท่านั้นแหละ อืมเดือดปะทุ ขอปิดไปแป๊บนึง สาวบ้านแพ้วบอกได้เลยว่ามันมากเพื่อนๆมันจริงๆ มันมากๆเลยสาวแพ้วปิดไฟแล้วนะเนี่ยยังเดือดตุ๊ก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 อยู่เลยนี่ สาวแพ้วก็คงไม่ได้ตักใส่ชามให้เพื่อนๆดูหรอกค่ะ สาวแพ้วก็ว่าแกให้มาหลาย อาทิตย์แล้วสาวแพ้วก็เลยเออ นึกมารีมีมะเขือเราแกงสิ คิดว่าเขาก็มีเนื้อมีอะไรแต่เขาไม่ได้มีแต่เขามีแต่ผัก เราก็มาใส่ รสชาตินะ ฝรั่งอะชอบเพื่อนๆนะคะเนี่ยถามแพ้วก็มารีวิวนะพริกแกงเขียวหวานน้ำน้ำสำเร็จอุ้ย พริกแกงสำเร็จ สาวแพ้วให้ดูซองไปแล้วเนาะ นะคะเพื่อนๆก็โอเคอยู่ค่ะเพื่อนๆสำหรับแม่บ้านยุคใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาติดตามสาวแพ้วนะคะบ๊ายบายค่ะ